ไม่อายหรอก
นี่ได้ได้ อีก
หืม
ใช่อ่ะ
ดอก
หน้าแล้งมันไม่เห็นมันเด้อ
อ๋อ แล้วมันมีดอกสวยไหม
อืม มี
มีดอกไหม
ดอกสีขาว
กินได้ไหม
เออ เก้าอี้อยู่
อืม
แม่จะ
งามแท้
แม่อ้วจะพลิกแผ่นดินจะขนดินเข้าไปเนี่ย
อืม งาม
ที่วัดหมดเลยเหรอ
แค่ติ๋มก็ว่าอยากได้
ไม่ใช่อันนี้เข้าไปทำให้หลวงพ่ออ้วน
ก็บ่มาเอา ทุกคนเด้อขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
นะ โอ้โห
โอ้โห
ดูแม่ขนดิ
โอ้ยแม่ขาวทำงานแล้วจังเลยวันนี้
โอ้โห ดูยาย
อืม
ไปเต็มสวนเม็ดกับหอชีหอมเปนั่นแหละชี
เออ
อืม
นั่น
อืม
ถ้าปลูกไปหมดสวนเลย
สวยมากเลย
อันนั้น
มันโดนฝนเนาะ
มันไม่
อืมที่รัก กินเส้น
บอกว่ากินเส้นดี
อืม Happy birthday
กินเส้นได้
to you
ยาวๆ คนจีน
Happy birthday Happy birthday
คนจีนก็ถึงคนจีนเขานั่งไง
Happy
เยอะเอาไปนู่นเอาไปหลังรถอีนางเงินเรา
เออจะเลยไปเท
ขอบคุณทุกคำอวยพรนะจ๊ะ แข็งแรงลำด้วย อืม ห้าสิบหกปีแล้ว
นอนไปเอา
ห้าห้าหกหกแล้ว
ขยะเนี่ยนะ
ไม่ เยอะเปล่า
กระทายกระบอลเนี่ย
ไม่ใช่โอ้
ของให้
สองยายนี่
โอ้ยวันนี้วัน
ปลูกนะ โอ้โห
โอ้โห
ดูแม่ขนดิ
โอ้ยแม่ขาวทำงานแล้วจังเลยวันนี้
โอ้โห ดูยาย
อืม อายุจะได้ยืนยาว <laughs> กินเส้น
ใช่เออมันเกิดไม่ เยอะเปล่า
กระทายกระบอลเนี่ย
ไม่ใช่โอ้
ของให้
สองยายนี่
โอ้ยวันนี้วัน
ไปโลด
ดินถมไปโหลด
ไม่เอา เดี๋ยวขุดเอาปลูกใหม่
ที่รัก กินเส้น ไม่
พาก็ไปลำบากเนาะ
โอ้ไม่หรอกไม่หรอกไม่ลำบากหนุกดี ซื้อเค้กให้ยายด้วย
ไม่เอาอายเขา
โอ้ยสวยแต่ก็จะอายทำไมอ่ะ แม่แช่ไว้ให้ กินกินเพิ่งกลับจาก
นั่นองุ่นแช่น้ำเกลือไว้แล้วกินนั่นแช่ไว้ให้แล้ว
ในเมือง ทำธุระ หิวมากเลย
บวบ มะเขือ
อืม
มันจะได้ไม่กระเด็นเลอะเสื้อไง
บวบนะมันยังไม่มีในเลยอ่อนอ่อนๆแต่มันอวบ
ยังกินหลายขนาดจะสิกินอีหยัง
ที่เอาให้นั่นแหละ
อ้าวกินกิน <laughs>
กินกินกิน
แช่น้ำไว้แล้วใส่เกลือด้วย
ปลูกนะ โอ้โห
โอ้โห
ดูแม่ขนนี่
โอ้ยแม่ขาวทำงานแล้วจังเลยวันนี้
โอ้โห ดูยาย
อือหือไม่อายหรอก
นี่ได้ได้ อีก
หืม
ที่รัก กินเส้น อืม
ดินถมไปโหลด
ไม่เอา เดี๋ยวขุดเอาปลูกใหม่
อืม <laughs>
บวบ มะเขือ
อืม
มันจะได้ไม่กระเด็นเลอะเสื้อไง
บวบนะมันยังไม่มีในเลยอ่อนอ่อนๆแต่มันอวบ
อืมยังกินหลายขนาดจักสิกินอีหยัง อืม อายุจะได้ยืนยาว <laughs> กินเส้น
ใช่เออมันเกิด
<laughs> กินสุกี้กันค่ะ เย็นหมดละ ยุ่งเนาะกว่าจะได้กิน อร่อยบ่อร่อยบ่ อร่อยบ่อร่อยบ่
เขาจะไปกรุงเทพ
กระชายสวยมากเลย
อ่ะ
เอาไป
เขาจะไปกรุงเทพ
แม่ชีขุดกระชายทำบุญ
เยอะเอาไปนู่นเอาไปหลังรถอีนางเงินเรา
เออจะอะไรไปเท
ขอบคุณทุกคำอวยพรนะจ๊ะ แข็งแรงร่ำรวย
ปลูกนะ โอ้โห
โอ้โห
ดูแม่ขนนี่
โอ้ยแม่ขาวทำงานแล้วจังเลยวันนี้
โอ้โห ดูยาย
อือหือที่รัก กินเส้น
ไม่ เยอะเปล่า
ตายกับบอลเนี่ย
ไม่ใช่โอ้
ของให้
สองยายนี่
โอ้ยวันนี้วัน
ไม่ เยอะเปล่า
ตายกับบอลเนี่ย
ไม่ใช่โอ้
ของให้
สองยายนี่
โอ้ยวันนี้วัน
ไปเต็มสวนเม็ดกับหอมชีหอมเปนั่นแหละชีนั่น
อืม
อืม
ถ้าปลูกไปหมดสวนเลย
สวยมากเลย
อันนั้น
มันโดนฝนเนาะ
มันไม่
อายุจะได้ยืนยาว <laughs> กินเส้น
ใช่เออมันเกิด
<laughs> อืม
แม่จะ
งามเลยอ่ะ
แม่อ้วจะพลิกแผ่นดินจะขนดินเข้าไปเนี่ย
อืม งามงาม
ที่วัดหมดเลยเหรอ
แค่ติ๋มก็ว่าอยากได้
ไม่ใช่ อันนี้เขาไปทำให้ลูกพ่ออ้วน
ก็บ่มาเอา อืม แม่แช่ไว้ให้ กินกินเพิ่งกลับจาก
นั่นองุ่นแช่น้ำเกลือไว้แล้วกินนั่นแช่ไว้ให้แล้ว
ในเมือง ทำธุระ หิวมากเลย
บวบ มะเขือ
อืม
มันจะได้ไม่กระเด็นเลอะเสื้อไง
บวบนะมันยังไม่มีในเลยอ่อนอ่อนๆแต่มันอวบ
ยังกินหลายขนาดจักสิกินอีหยัง ไม่
พาเขาไปลำบากเนาะ
โอ้ไม่หรอกไม่หรอกไม่ลำบากหนุกดี ซื้อเค้กให้ยายด้วย
ไม่เอาอายเขา
โอ้ยสวยแต่ก็จะอายทำไมอ่ะ
ไปไปไปเยอะเลยของเขาเยอะเลย
กระชายอ่ะ ก็นี่ก็เยอะนี่แม่
เยอะอยู่อยากเอาออกจากสวนนี่มัน มันแน่น
โอเค
ที่ทะเล
สวนนั่นก็
ที่หมู
เอาดินถม
กระชายอ่ะ
เยอะเลยของเขาเยอะเลย
ก็นี่ก็เยอะนี่แม่
เยอะอยู่อยากเอาออกจากสวนนี่มัน มันแน่น
โอเค
ที่ทะเล
สวนนั่นก็
ที่หมู
เอาดินถม
กระชายสวยมากเลย
อ่ะ
เขาจะไปกรุงเทพ
นาทีขุดกระชายทำบุญอืม
เขาให้กินเส้นดี
Happy birthday
กินเส้นได้
to you Happy birthday Happy birthday
ยาวๆ คนจีน คนจีนก็ถึงคนจีนก็นั่ง
Happy ที่รัก กินเส้น อร่อยบ่อร่อยบ่
<laughs> อายหน้า
อร่อยบ่ขอบคุณหลายๆ
พาก็ไปลำบากเนาะ
โอ้ไม่หรอกไม่หรอกไม่ลำบากหนุกดี ซื้อเค้กให้ยายด้วย
ไม่เอาอายเขา
โอ้ยสวยแต่ก็จะอายทำไมอ่ะ Birthday to you มีความสุขมากๆนะยายนะ อวยพรให้ตัวเองนะ
อืม
อ่า สุขภาพแข็งแรงนะคะยายอสม อายุจะได้ยืนยาว <laughs> กินเส้น <laughs> อืม
ใช่เออมันเกิดเขาบอกว่าให้กินเส้นดี
Happy birthday
กินเส้นได้
to you
ยาวๆ คนจีน
Happy birthday Happy birthday
คนจีนก็ถึงคนจีนก็นั่ง
Happy แม่แช่ไว้ให้ เกณฑ์เกณฑ์
นั่นองุ่นแช่น้ำเกลือไว้แล้วกินนั่นแช่ไว้ให้แล้ว
เพิ่งกลับจาก ในเมือง ทำธุระ หิวมากเลย มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี
กินไปกินมาระวังออกเส้นออกจมูกดอก
<laughs> หน้าแล้งมันไม่เห็นมันเด้อ
อ๋อ แล้วมันมีดอกสวยไหม
อืม มี
มีดอกไหม
ดอกที่ขาว
กินได้ไหม
เออไอ้เก้าอี้อยู่ไปโหลด ดินถมไปโหลด
ไม่เอา <laughs> เดี๋ยวขุดเอาปลูกใหม่
อืม
บอกว่าให้กินเส้นดี
Happy birthday
กินเส้นได้
to you
ยาวๆ คนจีน
Happy birthday Happy birthday
คนจีนก็ถึงคนจีนก็นั่ง
Happy อ่าห้าห้าหกหกแล
ว่ายังไม่ได้ทิ้งเขาจะไปเทในสวน้นู่น
ว
เหรอ
อืม ตั้งไว้ที่ไหนก็ได้ก่อน ทางนู่นทางหลัง
เห็นตัวแมลงหวีมันเยอะ
โอ้แมลงหวี่
ห้าสิบหกปีแล้วห้าห้าหกหกแล้ว
นอนไปอาบน้ำ
ขยะเนี่ยนะ
ปลูกนะ โอ้โห
โอ้โห
ดูแม่ขนดิ
โอ้ยแม่ขาวทำงานแล้วจังเลยวันนี้
โอ้โห ดูยาย
อืมอืม อายุจะได้ยืนยาว <laughs> กินเส้น
ใช่เออมันเกิด
นะ
เอาไปอีกไปปลูกเดี๋ยวไปเอาตรงนั้นให้
อืม
เอาแค่นี้พอจะเอาไปทำไมเยอะแยะเดี๋ยวมันก็ขยาย เอาไปปลูก
ถ้ามันได้เกิดแล้วมันก็
อายุจะได้ยืนยาว <laughs> กินเส้น
ใช่เออมันเกิดปลูกนะ โอ้โห
โอ้โห
ดูแม่ขนนี่
โอ้ยแม่ขาวทำงานจังเลยวันนี้
โอ้โห ดูยาย
อืม อายุจะได้ยืนยาว <laughs> กินเส้น
ใช่เออมันเกิด
ไม่อายหรอก
วันนี้ได้ได้ อีก
หืม
ตายอ่ะ เอาดินถมไปโหลด
ไม่เอา เดี๋ยวขุดเอาปลูกใหม่
อืม ไม่
พาก็ไปลำบากเนาะ
โอ้ไม่หรอกไม่